ครับสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันศุกร์ ที่23เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับแฮม 12 ค่ำเดือน 8 เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลางและข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกของเราในวันนี้ก็เป็นข่าวจากกองการศึกษา ประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมงานประเพณีสรงน้ำวัด ในตำบลบ้านกลางประจำปีงบประมาณ 2568 นะเจ้าซึ่ง ทางเทศบาลตำบลบ้านกลางเองก็ร่วมกับทางคณะสงฆ์ตำบลบ้านกลาง ได้จัดกิจกรรมประเพณีสรงน้ำวัดประจำตำบลบ้านกลางนะเจ้าก็ถือว่าเป็น ประเพณีท้องถิ่นตีหมู่เฮาเจ้าบ้านกลางนะเจ้าจะได้ร่วมกันส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเฮานะเจ้าซึ่ง ก็จะมีการจัดงานประเพณี ก็คืองานแรกจะเป็นงานสรงน้ำวัดศรีชุมนะเจ้าจัดขึ้นในวันที่3มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไป แถมงานหนึ่งเป็นงานประเพณีป่างเก้านะเจ้าจัดขึ้นในวันที่3มิถุนายนเช่นเดียวกันในเวลา 6 โมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้า แถมงานหนึ่งเป็นงานสรงน้ำวัดพญาภาพจัดขึ้นในวันที่10มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 โมง ประเพณีสรงน้ำวัดศรีคำจัดขึ้นในวันที่13มิถุนายน 2568 เวลา 5 โมงแลงเป็นต้นไปนะเจ้า งานสรงน้ำวัดขี้เหล็ก จัดขึ้นในวันที่18มิถุนายน 2568 เวลา 9 โมงนะเจ้าแล้วก็ แหมงานหนึ่งเป็นงานสรงน้ำวัดรองเศร้า จัดขึ้นในวันที่25มิถุนายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะเจ้าก็เป็นรายละเอียดการจัดงานประเพณี สรงน้ำวัดแล้วก็ประเพณีปังเก้าประจำปีงบประมาณ 2568 นะเจ้า มาฟังแหม ข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ กรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะเจ้าก็แจ้งเตือนฉบับที่1นะเจ้าก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือนะเจ้าในวันที่23ถึง27พฤษภาคม 2568 ในช่วงระหว่างวันตี้ 23 ถึง 27 พฤษภาคม 2568 บริเวณภาคเหนือของเฮานะเจ้า จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง เนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตี้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยต๋อนบนมีก๋ำลังตี้แฮงขึ้น ประกอบกับมีร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยต๋อนบน แล้วก็ภาคใต้ต๋อนบนนะเจ้า ก็เลยจะทำหื้อมีผลกระทบต่อภาคเหนือของเฮา ก็คือจะมีฝนเพิ่มหนักขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะเจ้า ดังนั้นก็แจ้งประชาสัมพันธ์หื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ระมัดระวังในเรื่องของก๋านเตรียมพร้อมฮับมือกับสภาพอากาศตี้เปลี่ยนแปลง แล้วก็ฝนตกหนักในช่วงระหว่างวันตี้ 23 ถึง 27 นะเจ้า ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ก๋านสัญจรไปมาผ่านบริเวณตี้มีฝนฟ้าคะนองนะเจ้า แล้วก็เตรียมพร้อมในเรื่องของก๋านป้องกั๋น แล้วก็ระวังความเสียหายตี้จะเกิดต่อผลผลิตทางก๋านเกษตรของปี้น้องเกษตรกรตวยนะเจ้า ดังนั้นก็ฝากมาแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์นะเจ้า จากกรมอุตุนิยมวิทยา ในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากนะเจ้า ระหว่างวันตี้ 23 ถึง 27 พฤษภาคม 2568 ตี้จะถึงนี้นะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า ก็เป๋นข่าวจากตังจังหวัดละปูนนะเจ้า จังหวัดละปูนเตรียมพร้อมจัดขบวนเดินธรรมยาตราเทศนสันถี เป๋นก๋านยกย่องเชิดชูเกียรติวิถีครูบาศรีวิชัย ฮ่วมแฮงฮ่วมบุญ ส่งครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกนะเจ้า จากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดละปูน จ๋นเถิงวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร ระหว่างวันตี้ 1 ถึง 11 มิถุนายน 2568 รวมระยะทางกว่า 100 กิโลเมตรนะเจ้า ซึ่งนายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน ก็ได้กล่าวว่าจังหวัดละปูนเป๋นจังหวัดตี้มีต้นทุนทางวัฒนธรรมในหลายมิติตวยกั๋นนะเจ้า มีสถานตี้ตี้สำคัญทางประวัติศาสตร์ มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมตี้มีความเป๋นอัตลักษณ์ ประเพณีวัฒนธรรมตี้มีคุณค่า แล้วก็สามารถตี้ต่อยอดสร้างรายได้ด้วยก๋านนำเสนอทุนทางวัฒนธรรมชุมชน ซึ่งก็ถือว่าเป๋นจุดแข็งในเรื่องของก๋าน นำมาต่อยอดทางวัฒนธรรมได้นะเจ้า ซึ่งก็มีนักบุญแห่งล้านนาผู้ซึ่งมีคุณูปการตี้มีก๋านยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างครูบาศรีวิชัยแหมตวยนะเจ้า ซึ่งตางคณะสงฆ์จังหวัดละปูนก็ได้ร่วมกับจังหวัดละปูน และคณะกรรมการอำนวยการเสนอรายจื้อจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง เนื่องในวาระครบรอบ 150 ปี๋ชาตกาลนะเจ้า ครูบาศรีวิชัยก็มีแผนในเรื่องของการขับเคลื่อนการเสนอชื่อครูบาศรีวิชัยหื้อได้ฮับยกย่องเป๋นบุคคลสำคัญของโลกในด้านของการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม แล้วก็สันติภาพ ในวาระครบรอบ 150 ปี๋นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเป๋นก๋านยกย่องเชิดชูในเรื่องของก๋านสร้างก๋านบูรณะพุทธศาสนาหลายสถานที่ทั่วภาคเหนือของประเทศไทย จ๋นเปิ้นได้ฮับขนานนามว่าต๋นบุญแห่งล้านนานะเจ้า ซึ่งคุณงามความดีตี้ได้กระทำก็ถือว่าเป๋นแบบอย่างตี้ดีหื้อกับตางพระสงฆ์ ปี้น้องประชาชนทั่วโลกนะเจ้า ซึ่งในเรื่องของก๋านจัดงานนะเจ้า ก็โดยในวาระโอกาสครบรอบ 148 ปี๋ชาตกาล ในวันตี้ 11 มิถุนายน 2568 ตางคณะสงฆ์จังหวัดละปูน ร่วมกับจังหวัดละปูน ก็จะได้มีก๋านจัดกิจกรรมก๋านยกย่องเชิดชูเกียรติวิถีครูบาศรีวิชัย ฮ่วมแฮงฮ่วมบุญ ส่งครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกนะเจ้า ก็จะมีก๋านเดินธรรมทายาทเทศน์สันถีจากวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ จังหวัดละปูน ถึงวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองละปูน ระหว่างวันตี้ 1 ถึง 11 มิถุนายน 2568 ซึ่งก็รวมระยะทางทั้งหมดกว่า 100 กิโลเมตรตวยกั๋นนะเจ้า สำหรับเส้นทางก๋านเดินขบวนธรรมยาตราเทศน์สันถี ครอบคลุมอำเภอลี้นะเจ้า ก็อำเภอบ้านโฮ่ง เวียงหนองล่อง ป่าซาง และอำเภอเมืองละปูน ซึ่งในวันตี้ 1 มิถุนายน ก็จะเริ่มต้นขบวน ณ วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดละปูน วันตี้ 2 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดพระพุทธบาทผาหนาม ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้นะเจ้า วันตี้ 3 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดแม่ตืน อำเภอลี้จังหวัดลำพูน วันที่ 4 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านปาง ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ วันที่ 5 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัด ห้วยละ ตำบลป่าภู อำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 6 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบ้านโฮ่งหลวง ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 7 มิถุนายน เคลื่อนขบวนสู่วัดเวียงหนองล่อง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน วันที่ 8 มิถุนายน เคลื่อนขบวนสู่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง วันที่ 9 มิถุนายน เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัด รมณียาราม ตำบลต้นธง อำเภอเมืองลำพูน วันที่ 10 มิถุนายน ก็เคลื่อนขบวนสู่วัดจามเทวี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน และวันที่ 11 มิถุนายน เคลื่อนขบวนสู่วัด พระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูนนะเจ้าก็เป็น เส้นทาง กว่า100 กิโลเมตรนะเจ้าตีได้มีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะเจ้าซึ่งก็ถือว่าวันที่ 11 มิถุนายนเป็นวันครบรอบชาตกาล148 ปีครูบาศรีวิชัยนะเจ้าดังนั้นก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเคลื่อนขบวนธรรมทายา ตราเทศสันถีนะเจ้าเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติวิถีครูบาศรีวิชัยห่วมแหงห่วมบุญส่งครูบาศรีวิชัยสู่บุคคลสำคัญของโลกด้วยกันนะเจ้าระหว่างวันที่ 1 ถึง 11 มิถุนายน 2568 นี้นะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าวการจัดงานประเพณีปางเก้าหอหลวงประจำปี 2568 นะเจ้าก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานประเพณีปางเก้าหอหลวง ในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะเจ้าก็มีกำหนดการก็คือในวันที่ 3 มิถุนายนจะเป็นวันห้างดาส่วนวันที่ 4 มิถุนายนจะมีการฟ้อนรำถวายตลอดวันนะเจ้าแล้วก็มีการจับฉลากมัจฉาพาโชครางวัลใหญ่มากมายนะเจ้าดังนั้นก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงานประเพณีปางเก้าหอหลวงประจำปี 2568 ในวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นี้นะเจ้า ก่อนตี้จะลากั๋นไปในวันนี้นะเจ้า ก็มีสาระน่าฮู้มาฝากกั๋นในเรื่องของก๋านทำประกันภัย พรบ. ขับขี่อุ่นใจ๋เมื่อมีประกันภัย พรบ. นะเจ้า ซึ่งผู้ตี้มีหน้าตี้ตี้จะต้องทำประกันภัย พรบ. ก็คือท่านตี้เป๋นเจ้าของรถ ผู้ตี้มีสิทธิ์ครอบครองรถต๋ามสัญญาเช่าซื้อนะเจ้า ผู้ตี้นำรถตี้จดทะเบียนในต่างประเทศเข้ามาใจ๊ในประเทศเป๋นก๋านชั่วคราวนะเจ้า ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดตี้ฝ่าฝืนบ่ทำประกันภัย พรบ. ก็ถือว่าจะมีโทษของก๋านฝ่าฝืน ก็คือเจ้าของรถมีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาท ผู้ใช้รถมีโทษปรับสูงสุด 10,000 บาทนะเจ้า แล้วก็หากเป๋นเจ้าของรถและผู้ใช้รถก็จะมีความผิดอยู่สองกระทงตวยกั๋น หรือว่ามีโทษปรับสูงสุดถึง 20,000 บาทนะเจ้า ซึ่งประกันภัยก็ถือว่าเป๋นก๋านช่วยในเรื่องของค่าเสียหายเบื้องต้นนะเจ้า อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าใช้จ่ายอันจ๋ำเป๋นเกี่ยวกับก๋านรักษาพยาบาล รวมจ๋นเถิงก้าปลงศพ ก้าใช้จ่ายเกี่ยวกับก๋านจัดก๋านศพ รวมจ๋นเถิงค่าเสียหายเบื้องต้น หรือว่าค่าใช้จ่ายตี้จ๋ำเป๋นอย่างอื่น เพื่อเป๋นก๋านบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในเบื้องต้นนะเจ้า อย่างเช่น กรณีบาดเจ็บ ท่านก็จะได้ฮับค่ารักษาพยาบาลต๋ามจริงบ่เกิน 30,000 บาทต่อคน หรือกรณีตี้ทุพพลภาพอย่างถาวร หรือว่าสูญเสียอวัยวะ ก็จะได้ฮับค่าชดเชย 35,000 บาทต่อคน กรณีเสียชีวิต ได้ฮับค่าปลงศพจ๋ำนวน 35,000 บาทต่อคนนะเจ้า แล้วก็ในกรณีตี้บาดเจ็บ ต่อมาเสียชีวิต หรือว่าสูญเสียอวัยวะ ก็ได้ฮับค่าชดเชยรวมกั๋นสูงสุดบ่เกิน 65,000 บาทต่อคนนะเจ้า ซึ่งในเรื่องของก๋านทำประกันภัยก็ถือว่ามีความสำคัญนะเจ้า แล้วก็ช่วยคุ้มครองเฮาในกรณีตี้เฮาประสบอุบัติเหตุนะเจ้า ก็ถือว่าท่านไหนตี้อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของก๋านทำประกันภัย พรบ. จะได้มีความอุ่นใจ๋เมื่อเฮาใจ๊รถใจ๊ถนนนะเจ้า เมื่อเฮามีประกันภัย พรบ. เอาไว้คุ้มครองกรณีตี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆ นะเจ้า ก็สามารถสอบถามข้อมูลตี้เบอร์สายด่วน เบอร์ 1186 ได้นะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงต๋ามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาเศร้า ผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันจันทร์นะเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า